ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำ quest ของไอเซนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งไอเซนเนี่ยเป็นตัวละครระดับ Ranger นะครับ เก่งมากๆ ถามว่าไอเซนต้องทำอะไรบ้างนะครับ ต้องลงนี่เลย ตรงนี้นะทุกคนเล่นทั้งหมดเนี่ย50 รอบ แล้วก็จะมีในส่วนของเล่นด่านของ story ไอเซนอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดี๋ยวนะ กดไปที่ Play แล้วก็ story นะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็เล่นใน chapter 10 นะครับ และที่สำคัญก็คือต้องเล่นในโหมดของ Nightmare 70 รอบนะทุกคน ต่อมาก็ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนเราต้องเล่นด่านเนี่ย boss rush เนี่ยให้ได้ตัวนี้ทุกคนเห็นไหมตัว 1%นะครับ ให้ได้ตัวนี้ด้วยแล้ว quest ก็จะเสร็จ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้นี่ทุกคนตัวนี้เหมือนกันนะครับอ่ะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเล่นในส่วนของเดี๋ยวนะผมดูก่อน เป็นในส่วนของ Ranger ทุกคนนะครับ แล้วก็นี่เลยเราจะเล่นด่านไหนก็ได้ แต่ว่าให้ได้ตัวละครเนี่ยทุกคนของผมก็เล่น A3 ไปเลยนะมีโอกาสได้ 3%ได้ค่อนข้างง่ายครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะผมหาก่อนที่เขาใส่เดี๋ยวนะ นี่ครับทุกคนนี่ตัวละครตัวนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าต้อง EVO หรือเปล่าหรือว่าลองไปคุยกับไอเซนไหมนะครับไอเซนก็คืออยู่ตรงนี้นะ อยู่ทางอัปเกรดนะครับ แล้วก็เดินตรงยาวเลย มาทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเคลมทั้งหมด เหมือนจะต้องอัปเกรดไหมทุกคน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เหมือนจะต้อง EVO นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป EVO ก่อนจัดมา โอเคครับ ตอนนี้ quest เสร็จแล้ว แล้วก็กดเคลมรางวัลใช่ไหมได้หรือยังตอนนี้คือไอเซนเข้าตัวไหมเหมือนต้องคุยอีกรอบหนึ่งไหมทุกคน เดี๋ยวผมลองคุยก่อนนะครับ อ่ะ เอ้ย มาแล้วไอเซนของผม อันดับแรกเลยที่ผมจะปั้นก็คือ talent นั่นเองนะครับ ต้องมงกุฎเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มงกุฎคือไม่เกิด ทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วย และก็combo butterfly นอกจากจะมีการเติมไอเทมต่างๆ เรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ 100%อยากจะเติม map ไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลย เลื่อนลงมาข้างล่างหา map ที่พวกเราต้องการจะเติมอย่าง Grow a Garden ที่ยอดฮิตสุดๆ ในตอนนี้ คิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อปเหมือนจะแห้งปะเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เพิ่งพูดไปโอ้โหเหลืออยู่3เม็ดขอบคุณมากครับผม ตอนนี้ไอเซนของผมทำการปั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างสำหรับของสวมใส่ของผมในตอนนี้เนี่ยก็จะมีหน้ากากดำน้ำนะครับที่หาได้จาก summer ในตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่เลยเป็นปีกดำเพราะว่าเราจะเน้น critical ครับ เพราะว่าความเก่งของไอเซนเนี่ยคืออยู่ที่ความแรงของ skill ครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเรายิ่งติดคีเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นไปด้วยนะครับ ประกอบกับว่าผมมีอันนี้เลยทุกคนที่สุ่มได้จากหีบอะหีบ dungeon นะครับ ก็คือถ้าเราติด critical เนี่ยก็จะเสริม damage เข้าไปอีกนะ ซึ่งไอเซนของผมเนี่ยตอนนี้ critical ก็ทะลุ 100%แล้วก็จะมีในส่วนของรองเท้า speed เนี่ย เพราะว่าผมเอามาแบบจะได้เกิดเร็วๆหน่อย แล้วก็เสริมในส่วนของ crit damage ด้วยนะ ทุกคนจะได้แบบติด crit รัวๆแต่ถ้าใครไม่มีก็นี่ทุกคนเป็นตีนกบเอาตีนกบไปใช้ก็ได้จะได้ลดค่าตัวอะไรเงี้ยแต่ผมแบบขอ damage แบบแน่นๆ แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้นี่แนะนำครับต้อง craft ก่อนเลย จะเป็นการลด cooldown skill นะครับ แล้วก็ เสริมความแรงของ skill นะทุกคน แล้วก็จะมีแบบ ultimate ลด cooldown ด้วยนะ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ทุกคน ใน dungeon เนี่ยเราใช้ ultimate skill ไม่ได้ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะทุกคน ก็คือจะเป็นในส่วนของนิ้ว นิ้วเนี่ยพยายามสุ่มให้ได้อันนี้นะทุกคน ลด cooldown skill ครับจะได้แบบ skill ทีๆแบบปังปังปังไปเลยนะทุกคน ถ้าจะให้ดีเนี่ยจะต้องเป็นดาบสีส้มอ่ะทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะความแรง skill แล้วก็ดาบสีม่วง อันนี้จะดีมากจะแบบโคตรแรงโคตรถี่นะทุกคนนะครับเรียกได้ว่าโคตรอันตราย อันนี้ผมก็เท่าที่มีทุกคนนิ้วหมดนะครับก็เลยใช้ไปก่อน และนี่ก็จะเป็นสำหรับทีมที่ผมเนี่ยจะเอาไปลง dungeon ครับก็จะมีเอ็กคานอไอเซนแล้วก็จะเป็นนกฮูกนะครับแล้วก็จะมีลูกแชงคูดมีเชนซอแมนแล้วก็อาซึนะนะทุกคน แต่ว่าเอ็กคานอเนี่ยเดี๋ยวผมจะปั้นใหม่นะครับคือของยังไม่ค่อยมีนะทุกคนผมจะทำการปั้นเอ็กคานอเนี่ยผมเห็นว่าเขาเนี่ยมีสูตรแบบเกิดเร็วๆ แล้วก็สามารถลดค่าตัวได้ถึง0เลยนะคือแบบส่งตัวฟรีเลยอะแต่ว่าผมแบบยังไม่มีโซนะครับ แต่ก็เดี๋ยวทำไปก่อน รู้สึกว่าอันดับแรกเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมีอันนี้นะทุกคนนะครับที่เป็นเหมือนคิตตันอันนี้นะครับ แต่ผมก็อยากได้มงกุฎด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราล็อกแค่นี้ไหม อ่ะผมจะเอาแค่ 2 อย่างนี้นะครับ ดูซิว่าจะออกกันไหนเพื่อเขาฟุกได้ 0.1 อ่ะ ไม่เป็นไรครับเกมนี้หาของได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ AFK ถ้าไม่ได้เลยนี่ก็ซึมเลยนะเอ็นคานอเอาหน่อยป๋าโอ้โหใจคู่ครับนี่ไงว่าแล้วต้องออกมงกุฎมาครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าไอเซนของเราจะเก่งกาจแค่ไหนนะครับอันดับแรกเนี่ยในการเซตทีมนะทุกคนสำหรับในส่วนของการอัปเกรดเนี่ยอัพไอเซนแค่ตัวเดียวนะสำหรับผมเห็นไหมครับตัวเดียวเลยทุกคนตัวอื่นเราจะไม่อัพนะเพราะว่าไอเซนเนี่ยต้อง level max จะได้แบบแรงๆไปเลยอะ skill นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูไอเซนของผมก่อน คือให้ทุกคนมองที่ skill นะทุกคนไปไหนละไอเซนผมไปไหนละแล้วดูความแรง skill ครับอันนี้ยังใส่ไม่ค่อยสุดนะ สำหรับโอกาสติดคีทุกคนเรียกได้ว่าเกิน 100% ไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วน cri damage อันนี้น้อยไปหน่อยเดี๋ยวค่อยไปหาใส่เพิ่มแล้วกันแต่ไม่เป็นไรทุกคนเรามีไอ้นี่ไงมีโซจากคิริโตะป่ะนะครับที่ได้จาก dungeon นี่ทุกคนดู damage 180 กว่าล้านแล้วขึ้นเร็วมากทุกคนคอยดู damage นะครับและ skill cooldown อยู่ที่ 11 วิเท่านั้นนะเรียกได้ว่าเน้น skill แบบซัดแบบรัวๆนะทุกคนนี่โอ้ย เห็นไหมทุกคนไอเซนผมเกิดทีเดียวเดียวโอ้โหเชนซอแมนผมวิ่งเร็วมาก วิ่งแบบ10อะทุกคนอ่ะจบไปครับผมสำหรับด่านแรกเปิดมาไอเซนผมก็โดดไปใส่แล้วปั๊บ อันนี้อาจจะเบาหน่อยครับเพราะว่ายังไม่ได้อัปเกรดนะอันนี้ skill ยังไม่ขึ้นต้องรอนิดนึงเห็นไหมความแรง skill กำลังเพิ่มเอาไอเซนผมอยู่ไหนแล้วเนี่ยเห็นไหมทุกคนแป๊บเดียว damage ผมขึ้นไป300 ล้านแล้วนะ damage รวมนะครับ oh my god รัวๆทุกคนคิริโตะมาแน่นะครับก็ใช้เวลาเล่นคือด้วยความที่ว่าตอนนี้ dungeon ของผมอยู่แบบไม่ได้ห้องสูงหรือชั้นสูงเท่าไหร่นะอยู่แบบกลางๆก็เลยอาจจะแบบยังง่ายอยู่พอรับมือไหวอยู่โอ้ย แล้วเจอคนนี้ ไหวแหละไหวแหละตัวนี้เขาไม่ได้เก่งนะแต่ผมชอบโมเดลเขามากนะตอนที่ผมเจอเขาครั้งแรกนี่แบบเอ้ยโหยดูเจ๋งเว้ยสำหรับทีมผมตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ 100% นะทุกคนเพราะว่าเอสคานอผมแบบยังไม่ได้ไง step ยังไม่ได้นะทุกคนสูตรแบบค่าตัวเหลือศูนย์อะไรเงี้ยอย่างที่บอกไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทำต่อนะ แต่ตอนนี้คือเราได้ damage หลักๆแล้วไอเซนเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูนะครับว่าผมเนี่ยจะไปหยุดที่ชั้นที่เท่าไหร่จะถึง100ชั้นได้ไหมตอนนี้ผมมาชั้น83นะครับหรือห้อง83นั่นเองและก็ไม่น่าไหวแล้วทุกคนนะครับเนื่องจาก ตัวแท้งของผมเนี่ยยังไม่มีนะเดี๋ยวต้องไปปั้นเอ็กคานอใหม่ครับปัญหาหลักๆในทีมผมเนี่ยผมต้องทำเอ็กคานอ0 บาทเดี๋ยวมาดูซิว่าผมเนี่ยจะได้คิริโตะหรือเปล่าเดี๋ยวเราเริ่มจากแบบกล่องธรรมดากล่องไม้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะอันนี้ ธรรมดาธรรมดา โอเคก็ไม่ได้ครับแต่รู้สึกว่า3กล่องนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้หมดใช่ไหมอย่าง silver นี่มีโอกาสได้ประมาณ0เท่าไหร่เนี่ยแหละจำไม่ได้นะครับโอเคลองดูปึ๊บ โอ้โหตกใจหมดคิดว่าคิริโตะขึ้นนะแต่ได้1ตัวเองเหรอด็อกเตอร์แพลตินัมเลยไหมแพลตินัมเห็นเขาบอกว่ามีโอกาสได้สัก2มั้งนะครับแล้วก็โก น่าจะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ครับทุกคน อ่ะขอโกก่อนละกันงานนี้เฮิบ เฮิบ ชึบ มาเหอะโอ้โห แต่ด็อกเตอร์12ตัวและคิริโตะไหมล่ะ โอ้โหได้เป็นของอีโวมาดาบคู่เมื่อกี้ อะไรแพลตินัมกล่องนี้แหละความหวัง กาวกล้องเฮิบ stat boost กุญแจ gem gold กุญแจแบบพรีเมียมและด็อกเตอร์6และคิริโตอยู่ไหนอะก็สำหรับตัวไอเซนตัวนี้นะแนะนำให้ปั้นเลยทุกคนแนะนำให้หานะเพราะว่าเก่งจริงๆ damage แรงจริงๆนะทุกคนอันนี้คือต้องมียังไงก็ฝากกด Like กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคน